แต่ก็กราบขอบคุณพี่ชูวิทย์นะที่ด่าพรรคส้มทุกวันเพราะอะไรคะแนนก็ดีขึ้นดีขึ้น เพราะอะไรคนมันจะสงสารนะว่าเฮ้ย เฮียชูนี่หรือป๋านี่ทำไมแกด่าทุกวันเนี่ยนะเพราะแกไม่ชอบไง คนเกลียดนะเข้าใจไหมเกลียดกันนะผัวเมียเกลียดกันก็ต้องด่ากันทุกวันอ่ะ เพราะนั้นพี่ชูแกก็ไม่ชอบส้มแกก็ด่าทุกวันด่าจนแบบโอ้โหคนสงสารเลยตอนแรกว่าจะให้มาที่สองนะ ตอนนี้ก็นะครับประชาชนบอกให้เขาไปที่หนึ่งแล้วกัน นะพี่ชูแกด่าทุกวันนี่บ่ายหรือแถลงข่าวอีกแล้ว ก็คนก็เลยให้ ส้มมาที่หนึ่ง นะตอนแรกบางเขตนะอาจจะยกให้ ภูมิใจไทยบ้างประชาธิปัตย์เพื่อไทยบ้างโอ้โหพี่ชูแกด่าทุกวันสงสารส้ม นะครับเลือกมันส้มทั้งกทมไปเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยต้องกราบขอบพระคุณพี่ชูนะที่ออกมาด่าทุกวันคือยิ่งด่าคนก็ยิ่งเห็นอะไร นะเห็นว่า นะขนาดพี่ชูยังไม่อยากให้พรรคส้มเข้ามาบริหารประเทศเลยเพราะกลัวว่าเข้ามาแล้วเป็นไงโอ้โหประเทศมันจะเจริญเนี่ย เข้ามาแล้วพวกทุนเทาจะต้องหายไปเข้ามาแล้วพวกทุนผูกขาดปลาหมอคางดำหายไป นะหมูเถื่อนอะไรจะหายไป ไอ้พวกอะไรระบบผูกขาดทั้งหลายเนี่ยจะหายหมดอะเหล้าเบียร์อะไรต่างต่อไปแม่งก็ต้มกันทั้งประเทศ นะครับอะไรอะไรที่ผูกขาดจะหายไปทุนพลังงานก็ต้องหายไปนะครับนะเฮียชูแกก็บอกว่าโอ้โหเข้ามานี่ยุ่งไม่แถว นะครับอะไรอะไรเนี่ยหายไปหมดอะ ความเจริญจะมากันใหญ่อะไรต่างนะครับแกคงกลัวว่าเข้ามาแล้วประเทศจะเจริญหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าพรรคส้มแกมาแล้วก็ต้องเปลี่ยนเลยอันดับแรกประกันสังคมเนี่ยแหละ นะครับต้องเปลี่ยนไหมครับประกันสังคมพี่น้องครับ24 ล้าน บางคนบอกพรรคส้มมาหาเสียงเกี่ยวกับเรื่องประกันสังคมช่วงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ไม่เคยหาเสียง นะครับมาใส่ร้ายประกันสังคมบ้างอะไรต่างครับมันไม่ได้ใส่ร้ายหรอกครับ มันเป็นเรื่องจริง เราไปดูหลักฐานเอกสารเนี่ยรายการคุณสรยุทธ์จะไปดูเลยเขาเอาเอกสารมาตีแผ่เนี่ย นะสั่งตัดสูตรคนละ 5,000 7,000 คน35 ล้าน นะครับเงินผู้ประกันตน เงินนายจ้างเงินรัฐบาลรวมกันเหมาะสมไหมล่ะ ผู้ประกันตนหยาดเหงื่อแรงงานวันก่อนท่านนายกไปเจอคนหนึ่งขายของ มือไม้สั่นระบบล่มไม่รู้จะไปรักษาที่ไหน นะครับจนนายกต้องบอกเลยประกันสังคมเฮงซวย นะครับส่วนกรรมการประกันสังคมฝ่ายนายจ้างคนแก่ๆท่านหนึ่งท่านก็บอกว่าสื่อเฮงซวยก็ว่ากันไป นะใครเฮงซวยก็สังคมก็ตัดสินเอาเองอะผมก็ไม่รู้ว่าใครเฮงใครซวยอะแต่รวมกันแล้วเมื่อเฮงกับซวยมารวมกันกลายเป็นเฮงซวยเฮงซวยคือห่วยแตก การวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ไม่มีความผิดอะไรนะครับเพราะเป็นการ วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวคุณภาพการทำงาน ศาลฎีกาเคยตัดสินและการวิจารณ์หน่วยงานราชการอะไรเฮงซวยไม่มีความผิด เพราะอะไร เพราะประชาชนเป็นผู้มีส่วนได้เสีย นะครับอย่างผมเนี่ยเป็นผู้ประกันตน ผมก็วิจารณ์ได้เฮงซวยเฮงซวยไม่มีความผิดอะไร นะครับไม่พอใจก็ลาออกไปจะอยู่ไปทำไม นะครับนะทั้งคุณสรยุทธ์ทั้งพรรคส้มนี่ก็ตียับเลยบางคนบอกใช้ในการหาเสียงนะครับ หาเสียงไปเถอะอะไรที่เป็นเรื่องจริงตีแผ่มันช่วงนี้แหละ นะมันนะด่ากันเข้าไปซัดกันเข้าไปมันจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับเพราะระบบราชการเราเนี่ยหรือนักการเมืองขับเคลื่อนด้วยการด่า ถ้าไม่ด่าก็ไม่ทำหรอกไม่ว่าตำรวจหรือหน่วยงานไหนแล้วทุกที่ คดีความช้าจับคนร้ายไม่ได้เพราะออกข่าวออกอะไรหน่อยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ ด่าเช้าบ่ายจับแล้วเนี่ยนะมันรวดเร็ว เพราะฉะนั้นสังคมมันขับเคลื่อนด้วยการด่า ใครเห็นด้วยกับพี่เดย์ไหมใครเห็นด้วยเห็นด้วยกับพิมพ์ไหม นะครับนะครับเห็นด้วยกับพี่เดย์ก็พิมพ์ รายการพี่เดย์มีคนดูขนาดนี้ตอนนี้ก็เยอะนะเนี่ยเยอะเนี่ย3แพลตฟอร์มมีเยอะ นะครับใครมีปัญหาร้องทุกข์ร้องเรียนไม่ได้รับความเป็นธรรมกลั่นแกล้งเจอผู้มีอิทธิพลใหญ่โตมโหฬาร นะเดินเข้าประตูเนี่ยต้องเปิดประตู2บานเลยเพราะมันใหญ่โตเหลือเกิน นะครับนะครับทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลอะไรต่างๆนะครับนะไม่ได้รับความเป็นธรรมร้องทุกข์ร้องเรียนก็ส่งข้อมูลเข้ามาพี่เดย์ก็เอามานั่งเล่า ตามภาษาอินฟลูเอนเซอร์ นะครับวัยเกษียณคนแก่เล่าได้ว่าเล่าได้ทุกวันครับเพราะอะไรไม่มีอะไรทำนะครับพี่เดย์ไม่มีอะไรทำเพราะอะไรเป็นเจ้าของกิจการ มีอะไรก็ลูกน้องทำหมดตัวเราไม่ต้องทำ นะเงินเดือนก็ได้ที่ปรึกษาก็ได้สบายครับเราเป็นคนว่างงานพูดได้เต็มที่ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรก็ส่งมา ไปออกรายการนี้เสร็จพอออกเสร็จเขาบอกจะช่วยเรา นะครับพอออกรายการเสร็จโทรไปถามทีมงานแม่งบล็อกเลย นะครับมีคนมาเล่าให้ฟังโอ้ไปออกรายการโอ้รายการเรายินดีช่วยนะช่วยแบบนั้นช่วยแบบนี้นะเดี๋ยวเราจัดหา คุณซื้อให้พอจบรายการเรียบร้อยโทรไปบล็อกสายเลยครับไม่มีช่วยครับ นะครับเพราะอะไรผลประโยชน์มันจบแล้วคุณก็เป็นคอนเทนต์ให้เขาเขาก็อยากได้คอนเทนต์คุณก็ไปนั่งในรายการพิธีกรก็ถามอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะจัดคนมาช่วยเหลือพอหลังจบรายการโทรไปครับ นะครับบล็อก อันนี้คือเรื่องจริงนะเขามาหาผมเนี่ย อ่ะไปออกรายการแล้วโอ้รายการนี้ก็ออกแล้วรายการนี้ออกแล้วแล้วเขาช่วยไหมไม่มี เขาก็ได้เรตติ้งมาโฆษณาก็เข้า เป้าหมายรายการก็มีอยู่แค่นั้น นะรายการไหนละทำงานเพื่อชาติเพื่อประชาชนไม่มีแล้วครับ นะจัดรายการอยู่นี้ก็คล้ายๆกับพรรคการเมืองนะ เคสไหนมีเรตติ้งก็เอาไปนั่งในรายการแล้วก็บอกเดี๋ยวเราจะช่วยเหลือตีแผ่แล้วนะครับเดี๋ยวจัดแบบนั้นจัดแบบนี้ให้ จบรายการครับตัวใครตัวมันพรุ่งนี้เอาเคสใหม่มา นี่คือสังคม นะครับสิ่งที่เราเห็นกับความเป็นจริงมันคนละอย่าง สิ่งที่เราเห็นเนี่ยอย่างเมื่อเช้านี้ผมดูพี่ชาดาพรรคอะไรภูมิใจไทยก็บอกโอ้ยสิ่งที่เราเห็น นะครับกับสิ่งที่เป็นความจริงบางครั้งบางทีก็อาจจะไม่เหมือนกันเราดูรายการโอ้นี่ก็โอ้นี่ข่าวใหญ่โตนะครับแต่ท่านเชื่อไหมออกรายการเสร็จแล้วจบแล้วตัวใครตัวมันไม่มีใครช่วยแล้วครับ ไม่มีใครเขาสานต่อหรอกเพราะรายการก็มีหน้าที่ไปหาแขกมานั่ง คดีนี้ดัง นะ เอาผู้รู้มานั่งซะหน่อย นะครับแล้วก็ให้คำแนะนำแบบนั้นแบบนี้ไปจบไม่มีใครช่วยอะไรพอหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมคดีก็ไม่คืบหน้า หลายคดีครับไปดูฮะ ไม่ต้องอะไรคดีออมทองอะไรเนี่ยออมทองออมเงินอะไรเนี่ย แจ้งความแทบจะทุกสน.
นะครับไปถึงตำรวจตำรวจก็บอกเป็นคดีแพ่ง นะครับไม่ใช่คดีอาญาพอไม่ใช่คดีอาญาแล้วตำรวจก็ไม่มีอำนาจสอบสวนก็เท่านั้นเนี่ยออกรายการไปก็เท่านั้นเนี่ย นะอย่างมากกับประจาน ก็เรียกอะไร ประจานนายวงแชร์ไป ถามว่าได้เงินได้ทองอะไรไม่มียากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะไอ้ ความจริง กับสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่สอดคล้องกันนะครับเพราะฉะนั้นคดีความต่างๆถ้าเราไปแจ้งความตำรวจตำรวจก็บอกเป็นคดีแพ่งถ้าเราคิดว่าเป็นอาญาเราก็ต้องไปจ้างทนายฟ้องเองของฟรีไม่มีในโลก นะของฟรีติดโรค ของฟรีไม่มีในโลกของถูก ของดีราคาถูกไม่มี นะครับ นะฮะ แบตเตอรี่มือถือของบางประเทศราคาถูก นะซื้อมาสักพักเสียบคาไว้แป๊บเดียวไฟไหม้บ้านมันไม่มีหรอกครับของดีราคาถูกไปเอาที่ไหนไม่มีหรอก นะของดีก็ต้องราคาแพงของฟรีไม่มี นะครับมาช่วยฟรีรักษาฟรีตายฟรีทั้งนั้นนะ ทุกวันนี้ก็เลยเห็นนะรักษาฟรีตายฟรี นะครับบางคนบอก ตายทุกโรค นะครับถามว่าบอกใครอยากจะได้ บริการอะไรของรัฐ ไม่มีหรอกถ้าเลือกได้ใครจะไปรักษาโรงพยาบาลรัฐไม่มีหรอกเขาก็ต้องเอาโรงพยาบาลเอกชน เข้าใจไหมขนาดโรงพยาบาลเอกชนนะนี่ผมเล่าให้ฟังนะเนี่ยผมก็มี FC ทำงานโรงพยาบาลเอกชน เขาบอกอาจารย์คะเดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังนะโรงพยาบาลของเราเอกชน นะครับคนที่มาใช้บริการเรายังต้องแยกชั้นวรรณะเลยอันนี้พวกประกันสังคม ไอ้พวกนี้คือพวกจ่ายเงินสด นะครับทางเข้าทางออกแยกคนละส่วน เดี๋ยวจะปะปนกันไอ้นี่ก็คือพวกประกันสังคมก็คือ พวกที่แบบ นะเขาให้บริการอีกแบบ แต่ถ้าเกิดเงินสดไปช่องอันนี้เรื่องจริง นะครับเพราะฉะนั้นขนาดเอกชนก็ต้องแยกเลยนะนี่ไอ้พวกที่มีตังค์นะไปในเงินสดไอ้พวกตังค์น้อยประกันสังคม นะรัฐบาล ให้เงินต่อหัวน้อยเพราะว่าเอาไปตัดสูตรหมดแล้ว นะตัดสูตรแล้วก็ไปทำแอปหมด นะจ่ายค่าเครื่องบิน first class ไปดูงานอังกฤษหมดแล้ว นะครับ นะเพราะฉะนั้น นะเงินน้อยก็ไปช่องนึงบริการอีกแบบ แต่ถ้ามีเงินสดอย่างพี่เดเนี่ยมีตังเงินสดก็ไปช่องเพราะฉะนั้นการบริการมันต่างกัน อันนี้คือความจริง นะครับกับสิ่งที่สำนักงานประกันสังคมพูดโอ้ยกำไรปีละ 8-9 หมื่นโอ้โห พูดหยาบๆกำไรขนาดนั้นแล้วจะมาเรียกเก็บเงินเพิ่มทำไมก็แสดงว่ามันจะเจ๊งแล้วสิ ถ้าไม่เก็บเงินเพิ่มก็คือมันก็เจ๊งก็แสดงว่า เงินในกองทุนแล้วก็ การเอาไปลงทุนเนี่ยผลประโยชน์ตอบแทนไม่พอก็ต้องเก็บเงินเพิ่มก็คือมันจะเจ๊ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากสำนักงานประกันสังคมก็พูดความจริงบ้าง นะครับอยากให้พูดความจริงบ้างอย่าไปพูดเรื่องอื่นอะไรที่มันดูแล้วกำไรแต่เงินไม่พอใช้ต้องเก็บเงินเพิ่มก็คือเจ๊ง ทำธุรกิจกำไรจะมาเพิ่มทุนทำไมอ่ะผู้ถือหุ้นเราต้องเพิ่มทุนคนละล้านนะ เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้พี่น้องประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสาร โดยเฉพาะคนแก่คนเฒ่าเนี่ยคนชอบไปหลอก เนี่ยอย่างพี่เดชนะ63ไม่เชื่ออะไรง่ายหรอกสงสัยถาม AI AI ไม่โกหกเนี่ยมือถือเนี่ย นะครับถาม AI เลย ถาม AI นะ นะครับ เนี่ยถามเลยฮะ เนี่ยถาม AI เลย นะประกันสังคมกำไรตั้ง 8-9 หมื่นแล้วทำไมต้องมาเก็บเงินเพิ่มนะครับมันตอบไม่ได้หรอก นะเดี๋ยวนี้คนไทยฉลาดแล้ว นะครับไม่ได้มาเชื่ออะไรง่ายถาม AI บางคนบอกไม่รู้จะทำไง AI อะไรเนี่ย ก็ให้ลูกให้หลานนะครับไปโหลดไปอะไรมานะครับ นะเข้าใจนะ ฟังพี่เดชแล้วเพลินๆไหม